ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่แล้วด้วยนะคะ เกี่ยวกับข่าวเรื่องของเคร้อยล้าน คือพอดีตอนแรกเนี่ยแอนได้ดูข่าวจากทาง Bright Today ที่เขาได้มีการรายงานว่าในเคร้อยล้านเนี่ยทำร้ายตัวเอง คือเอาหัวเนี่ยโขกไปกับพื้นถนน แต่ก็ไม่ได้มีภาพยืนยันนะคะ ทีนี้พอแอนลงคลิปไปสักพักหนึ่งปรากฏว่า มีข่าวที่เขารายงานบอกว่าเคร้อยล้านเนี่ย ถูกหนุ่มนิรนามเตะเลือดโชกขณะใส่บาตรพระ แล้วมีภาพยืนยันนะคะ เลยทำให้แอนเนี่ยต้องตัดสินใจลบคลิปนั้น แล้วก็ต้องมารายงานข่าวใหม่นะคะทุกคน อันเนี้ยเป็นจากทางเชียงใหม่นิวส์เลยนะคะ ก็คือข่าวจากเชียงใหม่ยิงตรงมาเลยเนี่ยเขาก็มีภาพชัดเจนนะคะ ขณะที่แบบนายเคร้อยล้านเนี่ยถูกทำร้าย เพราะฉะนั้นแอนก็เชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นข่าวที่จริงแล้วแหละ อันนั้นนี่งงมากเลยว่าไปรายงานแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยนะคะ ทีนี้ นายคเนศพิษณุเทพจักรภพมหาเดชานเนี่ยนะคะ หรือเคร้อยล้านเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปใน Facebook กันนะคะ ในสภาพที่แบบเลือดเนี่ยโชกใบหน้าคือมีรอยแตกนะคะ แล้วก็ที่โหนกแก้มซ้ายอ่ะ แล้วก็ล่ำไห้โอดครวญว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายบริเวณหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ คือหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่เลยจ้ะ บริเวณเชิงดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็เรียกร้องให้ตำรวจทหารเนี่ยออกมาช่วยเหลือ โดยคนก่อเหตุเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปหลังก่อเหตุนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวเขาก็ไปตรวจสอบพร้อมกับไล่เรียงเหตุการณ์ จากกล้องวงจรปิดของสถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 6:30 น.ก็คือแบบเช้าตรู่เลยนะคะ ของวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา โดยเคร้อยล้านเนี่ยขับรถเก๋งนิสสันนะทะเบียนกรุงเทพขึ้นไปบริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเชิงดอยสุเทพนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ถอยรถกลับลงมาจอดกลางถนนบริเวณหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ ก่อนจะเปิดประตูรถลงจากรถมาคุกเข่าเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ประทับไว้หน้าอาคารสำนักงานตำรวจท่องเที่ยว นี่เขาก็ มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ระบุชัดเจนนะคะ ภาพแบบลงมาจากรถทำอะไรใดๆ ทีนี้ หลังจากที่แกทำอะไรเสร็จสรรพเนี่ยแกก็ข้ามถนนนะ ไปซื้อของจะใส่บาตรที่ร้านฝั่งตรงข้าม ทีนี้จังหวะนั้นก็มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ที่ได้มาจอดรออยู่ แล้วก็ถอดหมวกกันน็อกเดินข้ามถนนไปหาในเคที่กำลังนั่งคุกเข่าใส่บาตรพระ แหมบางที จิตใจทำด้วยอะไรเนาะก็ บางทีมันก็เกินนะคะ เขากำลังใส่บาตรอยู่อะเนาะ ก่อนจะเข้าทำร้ายจ้ะ จนหงายหลังนะโดยภาพเนี่ยคือมันก็ไม่ชัดนะคะว่าเป็นการเตะหรือว่าต่อย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยโอ้โหพระเณรคือเขากำลังใส่บาตรกันอยู่ก็กระเจิงเลยทีนี้ โต๊ะข้าวของร้านที่วางจำหน่ายสำหรับใส่บาตรล้มระเนระนาดนะคะ ขณะที่ในเคร้อยล้านก็วิ่งหลบหนีไปอันเนี้ยภาพนะ ก็จะเห็นว่าคือมีรอยบาดแผลอยู่ตรงนี้นะคะตรงแก้มอะเนาะ แก้มทางฝั่งเนี้ยอะ ทีนี้ ชายก่อเหตุเขาก็ยังไม่ได้หลบหนีนะ แต่ยืนช่วยเก็บข้าวของอยู่นานเกือบ5 นาทีโถ ยังมีจิตแบบจิตช่วยเก็บของทำกันขนาดนั้นแล้วนะ ก็เป็นจังหวะที่เคร้อยล้านเดินกลับมา พร้อมกับถ่ายคลิป ก็เลยทำให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป หลังเกิดเหตุเนี่ยเคร้อยล้านก็มาเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ภูพิงราชนิเวศนะคะโดยหลังแจ้งความเนี่ยยังได้ไปร่วมเคารพธงชาติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็อีกคนหนึ่งแต่ละคนคือฟังแล้วแบบ คิดอะไรอยู่เนาะแบบสภาพตอนนั้นขนาดนี้ทำเขาขนาดนั้น คือตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่ว่าแบบเขาใส่บาตรอยู่ก็ไปทำเขาเสร็จยังมีกระจิกกระใจมาช่วยเก็บของส่วนอีกคนโดนทำร้ายก็ยังมีอารมณ์ไปเคารพธงชาติคือแต่ละคนก็แบบ นะ <laughs> ทีนี้ พอเคารพธงชาติอะไรเสร็จสรรพเนี่ยนะคะก็เดินทางกลับโดยใช้รถยนต์เก๋งนิสสันทะเบียนกรุงเทพนี่แหละนะคะ นี่ก็คงจะเป็นภาพจังหวะที่โอ้โทษ จังหวะที่แกแบบก็คงจะถ่ายคลิปอะไรกันไปนะคะ ทีนี้ จากการตรวจสอบพบรถยนต์คันนี้เนี่ยนะคะด้วยระบบ License Plate เนี่ยก็พบว่าเดินทางออกไปจากจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านด่านตรวจแม่พริกจังหวัดลำปางตอนประมาณ 10:41 ในวันเดียวกันนี่แหละนะคะทีนี้ช่วงบ่ายวันนี้ มีรายงานว่าชายผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามามอบตัวกับตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศแล้วนะคะโดยให้การเบื้องต้นว่าสาเหตุที่ทำร้ายเนี่ยเพราะไม่พอใจที่ถูกขับรถปาดหน้าทีนี้พอเห็นคู่กรณีจอดรถเนี่ยก็เลยเข้าไปทำร้ายด้วยความโมโห โดยไม่รู้หรอกค่ะว่าอีกคนที่แกไปทำร้ายเขาเนี่ยคือใครเป็นใครมาจากไหนเคร้อยล้านอะไรใดๆคือไม่ได้รู้เลยขณะที่ตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ ไล่เรียงภาพก่อน นี่นะอันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่เห็นว่าก็มีคนทำร้ายอะไรใดๆแกจริงนะคะ แล้วก็นี่เป็นคนมือทำร้ายนะ ก็มันก็จะคนละอันกับข่าวที่แอนรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าทำร้ายตัวเองสรุปคือมีคนทำร้ายแกจริงนะคะทุกคน